สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูแพนก็จะมาอ่านหนังสือนะคะนิทาน ส่งเสริมการรักการอ่านนะคะ เรื่องอุบาสกสร้างถนนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ในอดีตกาลโบราณก่อนนี้ เมืองสาวัตถี พื้นที่กันดาร ภิกษุผู้คนทนทรมาน ยามเดินทางผ่าน สะพานไม่มี มีอุบาสกขอยกความดี อุบาสกนี้ไมตรีมากล้น มีความเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือทุกคน หาบดินซ่อมถนน ทนความทุกข์ยาก ถึงคราหน้าฝน ทุกคนลำบาก มีน้ำท่วมมาก ยุ่งยากเหลือเกิน ท่านสร้างสะพาน พระท่านใช้เดิน ทุกคนสรรเสริญ ให้เจริญก้าวไกล ท่านคิดทำถูก ชอบปลูกต้นไม้ แผ่กิ่งก้านใบ ทั่วไปทั้งเมือง ทรัพย์สินส่วนตัว ไม่กลัวหมดเปลือง ทำให้บ้านเมือง รุ่งเรืองครบครัน สิ้นอายุไข ไปอยู่สวรรค์ ได้ของกำนัล อยู่ชั้นดาวดึงส์ พระโมคคัลลา ผ่านมาถามถึง ว่าเหตุใดจึง มาถึงถิ่นนี้ อุบาสกทราบหมอบกราบทันที ตัวของเรานี้ทำดีมานาน สร้างแต่ความดี ปราณีชาวบ้าน ได้อยู่วิมาน สำราญค่ำเช้า เกิดมาเป็นคน กุศลทำเข้า ทำดีหนาเจ้า แล้วเราสุขสี ความชั่วต้องละ เชื่อพระแล้วดี ทุกคนวันนี้ ทำดีเถิดเอ่ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแพนก็มาอ่านนิทานให้ฟังหนึ่งเรื่องนะคะ ชื่อว่าอุบาสกสร้างถนนนะคะ เผื่อมีใครอยาก เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างถนนสร้างสะพานต่อไปได้นะคะ ก็ขอขอบคุณหนังสือดีๆนะคะ จากโครงการพัฒนาชุดการอ่านนะคะ ของโรงเรียนระดับประถมศึกษาปีที่2เล่มนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ